ครับ
สวัสดีค่ะโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
50ยังฟิตได้
โอเค วันนี้เราจะมาแนะนำในส่วนของท่าออกกำลังกาย4ท่าเพื่อช่วยลดเอว
เอ
เอวกับท้องของเรานะตรงนั้น
ว ต้องการเลยเอวพุงอะไรพวกนี้นะ
โดยที่เราไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรมากมาย นะครับตรงนั้นนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า4ท่าตรงนี้มีท่าอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นท่าที่1กันนะครับ
ท่าที่หนึ่ง
ท่าที่1โอเคโค้ชพี่กุ้งโอเคยืนกางขาออกไปครับกางขาเล็กน้อยโอเคกางแขนออกไปครับกางแขนมากกว่านี้หน่อยนึงโอเคแล้วเดี๋ยวเราบิดก็คือเพื่อให้มือปลายมือเนี่ย มาแตะที่ขาซ้าย
อ๋อ
โอเคบิดลงไปเลยครับบิดลงไปปึ๊บโอเคช้าๆ1ลองดู2 3โอเค4 5 6 7 8 9และสุดท้ายครับ10โอเคนี่คือท่าที่1นะเราอาจจะทำ10
อ๋อ
ถึง 12 ครั้งแต่ว่าหลักอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเนี่ยเวลาเราเคลื่อนไหวเอามือขวามาแตะขาซ้ายอะไรพวกเนี้ยนะครับก็คือว่าอย่าเร็วนักไม่งั้นเราจะรู้สึกเวียนหัว
อย่าเร็ว ใช่ค่ะ
นะครับช้าๆค่อยๆลง
แล้วก็คนที่มีปัญหาความดันด้วยอย่าลงวูบวาบเนาะถ้
นะครับ ใช่ ช้าๆค่อยๆลงไปแค่นั้นเอง
ามีปัญหาความดันหรือสุขภาพก็ลงแค่อย่างนี้ก็พอ
ครับ
ไม่ต้อง
ล
ลงลึก
งเท่าที่เราลงได้
แค่นี้พอนะคะแต่ถ้าใครได้ก็ลงไป
ครับ ครับท่านี้เราก็จะได้เอวของเรามันบิดใช่ไหมครับแล้วก็หลังของเราด้วยนะเพราะว่าหลังเรามีการยืดออกไปนะครับอันนี้คือท่าที่1ท่าที่2นะครับโค้ชพี่กุ้งยืนเอามือกำไว้โอเคแล้วเราบิดไปทางซ้ายโอเค1โอเคบิดด้านขวา2โอเคไป3ดีครับช้าๆเหมือนกัน4โฟกัสที่เอวของเราบิดไปลงไปข้างๆตรงๆ5โอเคไป6โอเคไป7โอเคไป8ไป9ไป10โอเค
โอ้ยรู้สึกเลยว่าเอว
เห็นไหมครับ
โดนมากๆค่ะ
ท่านี้โฟกัสเราจะโฟกัสที่เอวของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยบิดให้มากที่สุดให้รู้สึกว่าโอเคมันข้างเวลาสมมติเราบิดลงมาข้างขวาใช่ไหมครับให้ข้างนี้ของเราเนี่ยมันรู้สึกตึงเลยนะมันจะได้ช่วยบริหารในส่วนของเอวของเรานะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องนอนก็ได้เพราะบางคนไม่ถนัดในส่วนของการนอนเราก็สามารถยืนได้
ค่ะ
นะอันนี้คือท่าที่2ท่าที่3โอเคเราจะยืน นะครับขาชิดก็ได้นะครับแล้วมือประสานกันไหมโอเคเสร็จแล้วเราบิดเอวไปเร็วๆเลยครับซ้ายขวาเร็วๆเลย1 2 3 4 5 20 ครั้ง 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
อ่า
เห็นไหม
อันนี้
ท่าง่ายๆ
ขานิ่งแล้วบิดเอวเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันได้บริหารจริงๆ
ขานิ่งแล้วบิดเอว ครับเห็นไหมครับว่าท่าเมื่อกี้ก็บิดเอวเหมือนกันเห็นไหมท่าแรกก็บิดเอวเพราะเนี่ยเราจะได้เอวทั้ง3ท่าเลยนะแล้วก็ได้ในส่วนของท้องของเราด้วยนะอันนี้คือท่าที่3เดี๋ยวเราไปดูท่าที่4กันต่อครับผมท่าที่4เราจะมาลดพุงกันด้วยท่ายืนตรงนี้นะครับก็ยังยืนอยู่นะครับแต่ตรงนี้จะเป็นพุงช่วงพุงแล้วละนะครับก็คือโอเคยืนตรงครับยืนตรง ชูแขนขึ้นเหนือศีรษะนะครับเสร็จแล้วเราเอาแขนเนี่ยนะครับมาเตะพร้อมเวลาเตะขาไปข้างหน้าปุ๊บลงไป1เห็นไหมครับ2พยายามก้มลงไปด้วย3เวลาเราก้มลงไป4นับด้วยนะครับเอา10 12 ครั้งโอเคเวลาเราก้มลงไปเนี่ยนะครับพุงของเราเนี่ยมันมีการย่อเข้าหากันเห็นไหมครับเพราะเนี่ย
5
พุงของเราเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นการทำงานในช่วงนี้ด้วย12 ครั้งนะครับ
12อู
โอเค
้ รู้สึกเลยว่าเก่งตรงหน้าท้อง
ครับ เห็นไหมครับ
เราก็สามารถลดพุงด้วยท่ายืนได้นะคะ
ใช่
สำหรับคนที่แบบไม่สะดวกที่จะนอน
ครับ ครับอย่าลืมนะครับ แต่ละท่าเราทำตามกำลังของเรา10 ถึง 20 ครั้งตามกำลังเราและเราทำ3เซต
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมในทุกๆท่านะครับเสร็จเซตแรกปุ๊บพักอย่างน้อย30
ค่ะ
ถึง 1 นาที
ค่ะ 30 วิ
นะครับ 30 วินาทีถึง 1 นาทีแล้วเราทำต่อเนื่องกัน3เซตนะครับแล้วเราทำแบบนี้ก็คือ4ท่าแค่นี้เราก็สามารถที่จะยืนแล้วก็ลดพุงแล้วก็สร้าง
ถึง4 ค่ะ
LS ของเราได้
นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่แบบว่าเริ่มดูแลรูปร่างนะคะแต่ถ้าคนที่แข็งแรงแล้วเนี่ยก็อาจจะเพิ่มน้ำหนัก
ครับ
ถือดัมเบลหรืออะไรเพิ่มได้ทั้งหมดนะคะแล้วก็เราเจอกันคลิปต่อๆไปจากโค้ชพี่ตุ้มแล้วก็โค้ชพี่กุ้งจากเพจ 50 ยังฟิตได้ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับ จากเพจ 50 ยังฟิตได้บ๊ายบา ย